สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ยายใสสิพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายใสเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เป็นมื้อยายข้าวของประเพณีไทยอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายข้าวเดือน วันไหน เดือน 10 เนาะค่ะเนาะ ยายข้าวให้บรรพบุรุษเฮา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินยายข้าว ยายใสก็เอิ้นบ่เป็นดอกค่ะ เดือน 10 นี่ค่ะ ประเพณีแจกข้าว พอเฮาเฮ็ดแล้วพิธีแล้ว เฮาก็เอาห่อข้าวนี่ไปไว้ตามจุดต่างๆ ของวัดเนาะจ้ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ปู่ย่าตายายเฮาที่ล่วงลับไปแล้ว เพิ่นได้มารับเอาไปอยู่ไปกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปไว้หัวไฮ่ปลายนาของแต่ละคน ผู้ใดมีไฮ่มีนา ผู้ใดมีบ้านก็เอาไปไว้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นประเพณีเก่าแก่ที่คนอีสานเพิ่นสืบทอดมา ยายใสก็บ่ค่อยเข้าใจอิหยังหลายปานใดดอกค่ะ อายุหลายก็จริง แต่ว่ายายใสก็บ่ค่อยเข้าใจหลายคือผู้เฒ่าผู้โอเนาะค่ะเนาะ เครื่องก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอกค่ะ มีส่ำนี้ ยายใสบ่เฮ็ดหลายคือผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ ผู้อื่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดหลากหลาย หลากหลายแนวอยู่แนวกินหลาย มันก็หลาย ยายใสก็เฮ็ดเท่าที่ เฮ็ดที่กำลังเฮามี เฮ็ดหลายก็นั่นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดนิดๆ หน่อยๆ ตามพอได้เป็นล่ะค่ะ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วยายใสสิเฮ็ดถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ